วันนี้ TopTalk จะพาคุณผู้ชมไปพบกับ เก้า สิ่งสุดพิเศษบนร่างกายของมนุษย์ ที่น้อยคนนักจะเป็นแบบนี้ จะเป็นยังไงไปชมกันเลย มนุษย์เราทุกคนล้วนมีอวัยวะที่เหมือนกัน ทั้งหู ตา จมูก ปาก และส่วนอื่นๆของร่างกาย แต่มันก็มีรายละเอียดบางอย่างที่แตกต่างกัน รวมถึงความสามารถพิเศษที่เฉพาะตัว ซึ่งเป็นคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะมีสิ่งเหล่านี้ งั้นเราไปพบกับ เก้า สิ่งสุดพิเศษเหล่านี้กันเลย หนึ่ง ผู้คนเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะมีลายนิ้วมือแบบโค้ง เพราะคนส่วนใหญ่มักจะมีลายนิ้วมือแบบมัดหวายและก้นหอย ดังนั้นลองสำรวจคนในบ้านกันดูสิ ว่ามีลายนิ้วมือแบบไหนกันบ้าง สอง ผู้คนจำนวน แปดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถห่อลิ้นได้ แต่มีเพียงแค่ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สามารถห่อลิ้นได้เป็นแฉกๆ มีใครทำได้บ้างไหม คงจะเจ๋งน่าดูเลย สาม ผู้หญิงประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่มีภาวะ Tetrachromacy จะมีความสามารถพิเศษในการมองเฉดสีได้มากกว่าคนปกติถึง สิบ เท่า สี่ ผู้คนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถเปิดปิดรูจมูกตามสั่งได้ แต่อย่างไรก็ตาม มันเป็นกล้ามเนื้อที่ใช้งานน้อย และมักจะอ่อนแอ ดังนั้นคนจำนวนมากจึงไม่สามารถที่ทำแบบนี้ได้ ห้า ผู้คนน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มีภาวะซินเนสทีเซีย จะสามารถได้ยินสีและมองเห็นเสียง อย่างเช่นเมื่อคุณได้ยินเสียงดนตรี ก็จะมองเห็นรูปร่าง หรือเมื่อได้ยินเสียงคำพูด ก็จะเห็นสีทันที และแน่นอนว่าคุณฟังไม่ผิด หก ผู้คนประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถลิ้มรสสบู่ในผักชีได้ ซึ่งผักชีจะประกอบไปด้วยสารเคมีเดียวกันกับที่นำไปใช้ทำเป็นสบู่ ลองไปลิ้มรสชาติผักชีกันดูสิ เผื่อว่าคุณจะมีความสามารถพิเศษอันนี้ เจ็ด ผู้คนประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีอาการจามเมื่อเจอกับแสงแดด มันคือปฏิกิริยาที่เรียกว่า รีเฟล็กซ์จามจากแสง มีใครเคยมีอาการแบบนี้ไหม แชร์ประสบการณ์ให้พวกเราฟังด้วยนะ แปด ผู้คนเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีผมสีแดงตามธรรมชาติ การที่คุณจะมีผมสีแดง ทั้งพ่อและแม่ จำเป็นจะต้องมียีนที่เฉพาะตัวเท่านั้น เก้า ผู้คนน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มีรูเล็กๆบริเวณหู นักชีววิทยาบางคนเชื่อว่ามันคือ เหงือก ในสมัยที่เรายังเป็นปลาเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน ลองตรวจเช็คกันดูสิว่ามีบ้างไหม แล้วคุณผู้ชมล่ะ มีความสามารถพิเศษ หรือเอกลักษณ์เฉพาะด้านแบบไหน อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะ ขอบคุณที่รับชม TopTalk ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ